คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้สิพามาปลูกป่าเรดเบอร์รี่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ คือป่าลิงง่อนล่ะค่ะ มื้อนี้คนไทบ้าน ชาแนล มาป่าที่เคยมาประจำอะค่ะ มาตักให้ไปร่อนให้ลูกค้าค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล มีอันออเดอร์อยู่ 2 ถังก็ 5 กิโลแหมค่ะ ก็เลยสิอันมาตักไปร่อน มื้อวานนี่ว่าสิลองไปตักอันร่อน แต่ว่าลูกน้อย ก็เลยไปขายแหมค่ะ โลถืกๆอะค่ะ ปีนี้โลละ 9 แต่ว่าอันป่านี่เขาสิลูกใหญ่ตลอด แล้วเขาก็สิดกตลอด แต่ว่าดกสู้ปีที่แล้วบ่ได้เด้ค่ะ อันปีที่แล้วนะมันดกแบบเสมอกันไปเลยแหมค่ะ ปีนี้มันสิดกเป็นจุดๆแหมค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ มาพร้อมกับอาวุธคือเก่าค่ะ เนี่ยค่ะ อาวุธค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆอันถังคนไทบ้าน ชาแนลนะคะ ดก ก็สิตักยากแหน่จักหน่อยแหมค่ะ เห็นไหมคะ ป่าก้อนๆ นู่น ป่านั่นกะอันที่เคยไปตักกับน้องเขานะคะ อันบ่ดก ปีที่แล้วเขาดกคักป่านั่น ปีเนี้ยเขาบ่ดก แล้วเขาก็ลูกบ่ใหญ่ ปีที่แล้วนั่นคนไทบ้าน ชาแนล ได้หม่องหั้นล่ะค่ะ 60-70 กิโล ดกคักปีนั้น อันเหมือนคนไทบ้าน ชาแนล ไปตักกับน้องเขานะคะ อันพากันไปตักแบบว่าอันเบิ่งป่าซื่อๆแหมค่ะ ว่าปีนี้มันดกหรือบ่ดกแหมค่ะ ตักประมาณ 2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ก็แล้วก็พากันย่างหาเห็ดเผิ้งค่ะ ได้ดอกน้อยดอกใหญ่ก็ได้แต่ขาสิแหมค่ะ เห็ดขาอยู่หวาน เพราะน้องเขาบ่ทันได้มี คนไทบ้าน ชาแนล มีหลายเต็มช่องฟรีซอยู่ค่ะ เก็บไว้ ไว้กินหน้าหนาวแหมค่ะ อันแบกะดกเด้อค่ะเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่แบนะ คนไทบ้าน ชาแนล เนี่ยค่ะ เขามักป่าแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าแบบที่เฮาตักยากๆแหมค่ะ ป่าแบบมันเป็นภูเขาหัวโล้นๆน่ะ แยงแดงใจวายอยู่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอันประมาณวันอังคาร คนไทบ้าน ชาแนล อาจสิไปทางนั้น ไปกับน้องเขา เพราะแต่ว่าอันวันจันทร์คนไทบ้าน ชาแนล อันมีนัดกับอันกลุ่มแรงงานค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งละมั้ง คนไทบ้าน ชาแนล ว่าคุยกัน ก็สิบ่รู้สิไปทางไหนคือกันนะคะ หรือว่าจะหยุดยังบ่รู้ เห็นบ่คะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ หน่วยใหญ่แหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยเลือกป่านี่ เพราะว่าเขาหน่วยใหญ่แหมค่ะ เพราะว่าอันคนไทบ้าน ชาแนล สิตักไปร่อนให้ลูกค้าเนาะ อยากให้ลูกค้ากินลูกใหญ่ๆ เพราะว่าราคามันก็แพงแหมค่ะ ถังละ 300 เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ โอ้ย อันเป็นป่ามันอีหลีนะคะ เฮาเหลียวเบิ่งเสียค่ะ คือยังมันดกป่ามันอีหลีนะคะ อันมันมีตั้งแต่ปลายเองเด้ค่ะ มันบ่เป็นพุ่มจั่งซี้เด้ แต่ว่ามันก็ต้องตักอะเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ดำๆเนี่ยคือบักอัน บลูแบร์เด้ค่ะ ดำๆนะเป็นผักบลูแบร์ คนไทบ้าน ชาแนลมาตักนี่แหละค่ะ ไปร่อน บ่ได้มาตักไปขาย มันหายากปีนี้ คนไทบ้าน ชาแนลก็เลยบ่ตักไปขาย ลองตักอยู่มื้อหนึ่ง โอ้ย เมื่อยหลาย หาแบบ่พ้อ บ่ได้เงินแบดอกเด้อ ปีนี้ตักขายสนุกว่า แต่ว่าปีก่อนนู่นคนไทบ้าน ชาแนลก็บ่ได้ตักขายเด้ค่ะ แบ มีแต่ตักร่อน มีแต่ลิงง่อนนี่แหละค่ะ ลองตักเบิ่ง เพราะว่ามันหลุดง่ายไหมคะ มันเดาะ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 ซื่อ มันหลุดง่ายก็เลยลองตักเบิ่งปีที่แล้ว ส่วนมากคนไทบ้าน ชาแนลก็สิย่างหาเห็ดจั่งซี้แหมค่ะ จนว่าไอ้คนซื้อมันว่า มึงก็ไปตักแบมาให้กูแหน่เป็นหยัง โอ้ มันปวดเอว สะดอกว่ายมัน นอกจากตักไปร่อน ปีนี้คนบ้าน ไทบ้าน ชาแนลก็ได้ประมาณ 15 ถังนี่มั้ง แต่ว่าลิงง่อนเนี่ย คนไทบ้าน ชาแนลตักร่อนเฉพาะออเดอร์ลูกค้าเนี่ยค่ะ บ่มีได้ลงเฟซเนี่ยค่ะ ราคามันถืกสิก็อาจจะลงเฟซอยู่หรอก เดี๋ยวไปร่อนเบิ่งก่อน แล้วก็เฮามี เฮาก็ลองลงเฟซเบิ่งสิแหมค่ะ เพราะว่ามันเก็บได้โดนแหมค่ะ มันบ่เหี่ยว มันก็โอเคอยู่เด้ บลูแบร์น่ะ มันเก็บไว้ประมาณคืนหนึ่งมันก็เหี่ยวสิแหมค่ะ คืนหนึ่งหรือสองคืน สองคืนบ่ได้เลยเด้ค่ะ เหี่ยว แล้วก็หวานแล้ว ตอนนี้หวาน คนไทบ้าน ชาแนลเอาถุงมาอยู่ เดี๋ยวสิตัก บ่ตักดอก สิไปเด็ดเอาเป็นหน่วย มันสิได้บ่เละ ไปกินกับไอติมค่ะ บ่ มันดกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแหมค่ะ มันบ่แดงเสมอกันคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วแดงไปหมดเด้ค่ะ ปีนี้เนี่ยเขาดกจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่คือปีที่แล้ว เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ ย่างไปตักทางพุ้นที่ไปได้เห็ดมาน่ะก็เป็นพุ่มเป็นพวงคือกันล่ะค่ะ นี่ ตักอีกประมาณ ตีไปเลยว่าถังเคิ่งอะ เพราะว่าได้ไปแล้วนี่ถังเคิ่ง กะสิเหลืออยู่ถังเคิ่ง กะสิพอค่ะ สิไปหาเห็ด ใส่แฟนมาเอา คนไทบ้าน ชาแนลก็สิไปหาเห็ดแหมค่ะ ได้ประมาณ 3 โล 4 โลก็ยังดีจั่งซี้แหมค่ะ อยู่บ้านก็บ่ได้อีหยังซี้แหมค่ะ EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องนี้เด้อค่ะ หวัดดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง